สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราวจากธรรมบทนะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ของอุบาสกท่านหนึ่ง คือจิตตคฤหบดี แล้วก็มีความขุ่นข้องใจของพระภิกษุรูปหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คือพระสุธรรมเถระ
ครับ เรื่องนี้มาจากเอกสารเรื่องพระสุธรรมเถระ ซึ่งให้บทเรียนเราเยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องผลของศรัทธา การให้ทาน แล้วก็เอ่อภัยของความถือตัวหรือมานะ กับความริษยาหรืออิสสา ที่น่าสนใจคือมันเกิดในหมู่สมณะด้วย
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรื่องราวของจิตตคฤหบดีนี่เริ่มต้นยังไงคะ
ครับ ท่านเป็นชาวเมืองมัจจิกาสันทคร วันหนึ่งท่านเห็นพระมหานามเถระ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์กำลังบิณฑบาตอยู่ เห็นอิริยาบถท่านแล้วแบบว่าเกิดความเลื่อมใสมาก ก็เลยนิมนต์ไปฉันภัตตาหารที่เรือน
แล้วพอได้ฟังธรรมครั้งแรกเท่านั้นก็คือบรรลุธรรมเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ฟังธรรมจบก็บรรลุโสดาปัตติผลเลย เรียกว่าศรัทธาเกิดง่ายและเร็วมากจริง
โห แล้วศรัทธานั้นก็มั่นคงด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่าถึงขั้นถวายสวนเลย
ๆ ครับ ท่านถวายอุทยานชื่ออัมพาตกวัน สร้างเป็นวัด ตอนทำพิธีถวายเนี่ย แผ่นดินถึงกับไหวเลยนะ เป็นนิมิตว่าพระพุทธศาสนาจะตั้งมั่นที่นั่น ท่านก็อุปถัมภ์วัดนี้อย่างดี โดยมีพระสุธรรมเถระเป็นเอ่อเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดนี้
อืม แล้วกิตติศัพท์ความศรัทธาของท่านก็ดังไปไกลเลยสิคะ
ดังไปถึงพระอัครสาวกทั้งสองเลยครับ พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะ ท่านก็ได้ยินเรื่องนี้ก็เลยเดินทางมาโปรดจิตตคฤหบดี
ค่ะ แล้วการมาของพระอัครสาวกนี่มีอะไรพิเศษเกิดขึ้นอีกไหมคะ
มีครับ จิตตคฤหบดีได้ฟังธรรมจากพระสารีบุตรอีกครั้ง คราวนี้ท่านได้บรรลุธรรมสูงขึ้นไปอีกขั้น เป็นพระอนาคามี
อนาคามีก็คือไม่ต้องกลับมาเกิดในกามภพอีกแล้ว โอ้โห ก้าวหน้าเร็วมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วด้วยความศรัทธาท่านก็เลยนิมนต์พระอัครสาวกทั้งสองรูป พร้อมกับภิกษุอีกเป็นพันรูปเลยนะ เพื่อจะถวายภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น
นิมนต์พระเยอะขนาดนั้นแล้วจุดที่เป็นปัญหามันเริ่มตรงไหนคะ
คือปัญหามันเริ่มตรงนี้ครับ หลังจากนิมนต์พระอัครสาวกกับพระเป็นพันรูปแล้วท่านถึงค่อยไปนิมนต์พระสุธรรมเถระ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสดั้งเดิมของวัดนั้นเอ่อไปนิมนต์ที่หลังสุด
อ๋อ แค่นั้นเองเหรอคะที่ทำให้ท่านโกรธเป็นนิมนต์ทีหลัง
ครับ มันเป็นเรื่องของความรู้สึก ความน้อยใจว่าไม่ได้รับความสำคัญเท่าที่ควร ในฐานะเจ้าอาวาสประจำที่นั่น ท่านก็เลยปฏิเสธคำนิมนต์ไปเลย แม้จิตตคฤหบดีจะพยายามอ้อนวอนก็ตาม
แล้วท่านทำยังไงต่อคะ
พอวันรุ่งขึ้น ท่านก็แอบไปดูที่บ้านคฤหบดี เห็นการเตรียมงานที่ยิ่งใหญ่มากก็คง เอออดไม่ได้ เกิดความไม่พอใจปนริษยา ก็เลยพูดกระทบกระเทียบจิตตคฤหบดีว่า สักการะของท่านนี่มากมายเหลือเกินนะ ขาดอยู่อย่างเดียวคือขนมแดกงา
ขนมแดงงา อันนี้คือดูถูกเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นคำพูดที่แรงมากในสมัยนั้น คือการเป็นดูถูกพาดพิงไปถึงชาติกำเนิด หรือพื้นเพเดิมของจิตตคฤหบดี
โอ้โห เจ็บนะคะเนี่ย แล้วคฤหบดีท่านว่ายังไงคะ
ท่านก็ตำหนิกลับไปตามสมควร พระสุธรรมเถระก็ยิ่งโกรธใหญ่เลย คราวนี้ไม่พอใจมาก ก็เลยเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเลย กะว่าจะไปฟ้อง
ไปฟ้องพระพุทธเจ้าแล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลกลับตลปัดเลยครับ พระพุทธเจ้าทรงตำหนิพระสุธรรมเถระอย่างแรงเลย ว่าไปด่าว่าอุบาสกผู้มีศรัทธาอย่างนั้นได้ยังไง แล้วก็ทรงให้สงฆ์ทำสิ่งที่เรียกว่าปฏิสารณียกรรม
ปฏิสารณียกรรมคืออะไรคะ
คือเป็นเหมือนกระบวนการให้ไปขอขมาครับ ให้พระสุธรรมเถระกลับไปขอโทษจิตตคฤหบดี แต่ว่าครั้งแรกที่ไปขอขมาเนี่ย จิตตคฤหบดีท่านยังไม่ยอมยกโทษให้
อ้าวทำไมล่ะคะ ท่านยังโกรธอยู่เหรอ
ก็อาจจะส่วนหนึ่ง แต่พระพุทธเจ้าทรงเห็นว่า ตอนนั้นพระสุธรรมเถระไปขอขมาแบบ คือใจยังมีความกระด้าง ยังมีมานะความถือตัวอยู่ ยังไม่ได้สำนึกผิดจริง
อ๋อ ไปแบบเสียไม่ได้ประมาณนั้น
ๆ ครับประมาณนั้น พอไปทูลพระศาสดาอีก พระองค์ก็ยังไม่บอกอุบาย แต่ทรงส่งกลับไปอีกครั้ง ครั้งที่สามนี่แหละครับ พอเห็นว่าพระสุธรรมเถระเริ่มคลายมานะลงแล้ว พระองค์ถึงส่งภิกษุผู้อนุทูต คือให้มีเพื่อนไปด้วย แล้วก็ประทานโอวาทสำคัญ
โอวาทว่าอะไรเหรอคะ
ทรงสอนว่า สมณะเนี่ยไม่ควรถือมั่น หรือริษยาในเรื่องลาภสักการะ วัดวาอาราม หรือแม้แต่อุบาสกอุบาสิกา เพราะการยึดติดพวกนี้มันจะทำให้กิเลสอย่างความริษยา ความถือตัว มันยิ่งเติบโต แล้วก็ทรงแสดงพระคาถาสำคัญ อสันตังภาวิเชยะ
คาถานี้มีความหมายว่ายังไงคะ
ใจความหลักๆก็คือ ภิกษุผู้ที่ยังเขลาอยู่ มักจะอยากได้การยอมรับที่ตัวเองยังไม่มีจริง อยากมีคนติดตาม อยากเป็นใหญ่ในวัด อยากให้คนอื่นๆ ทั้งพระทั้งโยมนับถือ คิดว่าทุกคนต้องพึ่งตัวเอง ซึ่งความคิดแบบนี้แหละครับ ที่มันทำให้ความริษยาและความถือตัวมันพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ
เป็นคำสอนที่เตือนใจมากๆเลยค่ะ
ครับ พอพระสุธรรมเถระได้ฟังโอวาทนี้ ก็เกิดความสลดใจจริงๆ คลายทิฏฐิมานะลงได้ คราวนี้กลับไปขอขมาพร้อมกับภิกษุอนุทูต จิตตคฤหบดีเห็นความอ่อนน้อมลงแล้ว ท่านก็เลยยอมยกโทษให้
แล้วหลังจากนั้นพระสุธรรมเถระเป็นยังไงต่อคะ
ท่านก็ตั้งใจปฏิบัติตามโอวาทของพระพุทธเจ้า ไม่นานท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ครับ
โอ้ ก็ถือว่ากลับตัวกลับใจได้ทัน แล้วเรื่องก็จบลงด้วยดีสำหรับท่านนะคะ ทีนี้กลับมาที่ฝั่งของจิตตคฤหดีบ้าง ท่านทำอะไรต่อคะหลังจากเรื่องนี้
หลังจากนั้นท่านก็ตัดสินใจจะเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่กรุงสาวัตถีครับ จัดขบวนใหญ่โตเลยนะ มีเกวียนบรรทุกเครื่องไทยธรรมไปถึง ห้าร้อย เล่ม แล้วก็ชวนทั้งพระทั้งชี อุบาสกอุบาสิกา ร่วมเดินทางไปด้วยกัน รวมๆแล้วกว่า สามพัน คน
โห เดินทางไกลเป็นเดือนเลยสิคะเนี่ย แล้วระหว่างทางเป็นยังไงบ้างคะ คนต้องเยอะขนาดนั้น
นี่แหละครับที่น่าอัศจรรย์ คือตลอดทาง สามสิบ โยชน์ใช้เวลาเดินทางเป็นเดือนเนี่ย ว่ากันว่าเทวดาได้ช่วยเนรมิตที่พักอาหารทิพย์ให้ตลอดทางเลย ไม่ขาดตกบกพร่องอะไรเลย
อัศจรรย์จริงๆค่ะ แล้วพอไปถึงสาวัตถีแล้วคะ
พอไปใกล้จะถึง พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์กับพระอานนท์ไว้ล่วงหน้าเลย ว่าพอจิตตคฤหบดีมาถึงนะ จะมีฝนดอกไม้ทิพย์ห้าสีตกลงมาท่วมสูงประมาณเข่าเลย ในบริเวณวัดกว้างถึงแปดกรีด ซึ่งก็เป็นจริงตามนั้นครับ
มีฝนดอกไม้ทิพย์ด้วย แล้วท่านอยู่ที่นั่นนานไหมคะ
ท่านพักอยู่เดือนหนึ่งครับ ถวายมหาทานทุกวัน แด่พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน แต่ที่น่าสนใจคือ เครื่องไทยธรรมที่ใช้ถวายตลอดเดือนนั้นน่ะ ไม่ได้ใช้ของที่เตรียมมาในเกวียนห้าร้อยเล่มเลยนะ
อ้าว แล้วใช้ของจากไหนคะ
ใช้แต่เครื่องบรรณาการที่เทวดาแล้วก็มนุษย์เนี่ยนำมาถวายสมทบเพิ่มเติมเองทั้งหมดเลย ของในเกวียนไม่ได้แตะเลยครับ
เหลือเชื่อจริงๆค่ะ บุญของท่านนี่มาหามากจริงๆ แล้วตอนกลับล่ะคะ เกวียนก็ว่างเปล่าสิ
ตอนแรกก็ว่างเปล่าครับ แต่พอจะกลับ เทวดากับมนุษย์ก็ช่วยกันบรรจุรัตนะเจ็ดประการ จนเต็มเกวียนทั้งห้าร้อยเล่มเลย
โอ้โห พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ายังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องนี้
พระองค์ตรัสกับพระอานนท์ครับว่า ที่จิตตคฤหบดีได้รับสักการะมากมายขนาดนี้ ไม่ว่าจะไปที่ไหน ก็เพราะท่านเป็นผู้มีศรัทธา มีศีลบริบูรณ์ และก็เพียบพร้อมด้วยยศและโภคทรัพย์ ซึ่งทั้งหมดนี้มาจากกำลังบุญที่ท่านสร้างสมไว้
แล้วบุญขนาดนี้มาจากไหนคะ พระอานนท์ได้ทูลถามถึงอดีตชาติของท่านไหมคะ ครับ
พระพุทธเจ้าก็เลยทรงเล่าให้ฟังว่า ในอดีตชาติสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะนูน จิตตคฤหบดีเคยเกิดเป็นนายพราน วันหนึ่งไปเจอพระภิกษุนั่งสมาธิหลบฝนอยู่ ก็เกิดความเมตตาขึ้นมา
ค่ะ แล้วนายพรานทำยังไงคะ
ท่านก็รีบกลับบ้านไปปรุงอาหารอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็เก็บดอกไม้ป่าระหว่างทาง เอาไปถวายพระรูปนั้น แล้วก็ตั้งความปรารถนาเอาไว้
ตั้งปรารถนาว่าอะไรคะ
ท่านอธิษฐานว่าด้วยผลบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าเกิดในภพไหนๆ ก็ขอให้พรั่งพร้อมด้วยเครื่องบรรณาการนับพัน และก็ขอให้มีฝนดอกไม้ห้าสีตกลงมาในที่ที่ข้าพเจ้าอยู่ด้วยเถิด
อ๋อ การทำบุญด้วยใจเมตตา แล้วก็คำอธิษฐานในครั้งนั้นเอง ที่ส่งผลให้ท่านได้รับสิ่งดีๆ มากมายในชาตินี้นี่เอง
ถูกต้องครับ ผลบุญแม้เพียงเล็กน้อยที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ในอดีต มันส่งผลยิ่งใหญ่ได้ในปัจจุบันชาติ
เป็นเรื่องราวที่ให้ข้อคิดได้ดีมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องของพระสุธรรมเถระที่เกือบจะแย่เพราะกิเลสตัวเอง แต่สุดท้ายก็เกือบใจได้เพราะลดทิฏฐิมานะลง กับเรื่องของจิตตคฤหบดี ที่เป็นตัวอย่างของพลังศรัทธา การทำบุญที่ไม่หวังผลตอบแทนจริง ๆ
ครับ ข้อคิดหลักๆเลยก็คือ ภัยของความยึดมั่นถือมั่น แม้แต่ในหมู่ผู้ปฏิบัติธรรมเองก็ตามที่อาจจะไปยึดติดในเรื่องสถานะ ลาภสักการะ หรือแม้แต่วัดของเรา ลูกศิษย์ของเรา มันเป็นอันตรายต่อความก้าวหน้าทางธรรมได้ ในขณะเดียวกัน เรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นถึงอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ ของศรัทธาที่มั่นคง และการให้ทานด้วยใจที่บริสุทธิ์จริง ๆ
ค่ะ ก่อนจะจบกันไปวันนี้ก็อยากจะฝากให้ลองคิดต่อนะคะว่า เรื่องราวนี้มันสะท้อนให้เราเห็นอะไรบ้าง เกี่ยวกับความยึดติดในความเป็นเราของเราเนี่ย แม้จะจะเป็นเรื่องสถานะในวัด หรือบางทีอาจจะเป็นความดีที่เราทำเองก็ตาม มันสามารถกลายเป็นกำแพงขวางกั้นความเจริญในธรรมของเราได้ไหม หรือในทางกลับกัน การทำความดีเล็กๆ น้อยๆ ด้วยใจที่บริสุทธิ์จริง ๆ ในวันนี้ อาจจะส่งผลยิ่งใหญ่ในอนาคตแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ เหมือนเรื่องของจิตตคฤหบดีในอดีตชาติ ก็น่าคิดนะคะ